เนื้อความก็เป็นดังนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ครับ คือทนไม่ไหวเลยเลยขออัดเป็นคลิปหน่อยเลย คือพิมพ์เป็นตัวอักษรแล้วมันไม่ได้น้ำเสียงมันไม่สะใจจริงๆจังๆคือตอนเนี้ย ผมเนี่ยเข้ากลุ่มพวกเราชาวหนึ่งทับเก้าไม่ได้เลยทำไมอ่ะ ก็ไอเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ก็แค่จุดเนี่ยแล้วแล้วทำไมอ่ะ ก็แค่จุดแล้วมา ดันจุดตามทำไมอ่ะ ถ้าถามว่าใครเป็นคนบล็อกผมบอกได้เลยว่าไอ้บอลฮะ หรือไม่ก็พวกที่ทำตัวเป็นแอดมิน แล้วมันมาบล็อกผมออกเนี่ย ถามจริงๆเหอะ ผมผิดอะไรอ่ะ ไอ้บอลเอ้ย คิดได้เนอะ ไล่ออกจากพวกเราชาวหนึ่งทับเก้าเนี่ยเขาเพื่อเพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ คิดได้เนอะไอ้บอลเอ้ย ถ้าไม่เอาเราเข้ากลุ่มพวกเราชาวหนึ่งทับเก้าเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่